สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยครับช่องเกษตรไทภูครับผม วันนี้นะครับเป็นวันแรกที่จะมาเปิดหน้ายางนะครับ หลังจากฉีดพ่นน้ำหมัก สูตร เรียกอะไรสูตร เพิ่มปริมาณน้ำยางนะครับสูตรคูเซมนะครับน้ำหมักชีวภาพนะครับ ฉีดพ่นต้นยางนะครับ นี่ครับคือสวนของผมเองนะครับ500ต้นประมาณ อาจจะไม่ถึงนะครับประมาณเกือบ400เกือบ500นะครับ หลังจากที่บำรุงฉีดพ่นมา ได้3รอบวันนี้ก็ถึงเวลา เปิดหน้ายางครับผม ดูสภาพ ต้นยางครับผม นะครับปีที่แล้วหัดกรีดนะครับหัดกรีดยางนะครับ ยังไม่รู้วิธีกรีด เท่าไรนะครับทำให้ต้นยาง เข้าแกนนะครับ เห็นเป็นแกนนะครับถึงเปลือกเลยนะครับนี่เปลือก หน้านี้น่าจะเสียไปเลยนะครับแถบนี้นะครับ เนื่องจาก หัดกรีดทดลองกรีดนะครับของสวนตัวเองครับ รู้สึกว่าไม่โอเคนะครับปีนี้จะ นำมาปรับปรุงพัฒนาแก้ไขนะครับให้หน้ายางสวยกว่าเดิมนะครับ ปีที่แล้วก็หัดกรีดนะครับ ไม่รู้ว่า จุดไหนคือแกนนะครับกรีดแล้วต้นนี้น้ำยางมันไม่ค่อยไหลนะครับปีที่แล้วผมก็ กรีดจนจำแกนเลยนะครับก็ผลที่ได้ก็ อย่างที่เห็นนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ หน้ายางไม่สวยนะครับจำแกนนะครับ วันนี้เปิดหน้ายางเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่า ใช้มีด เปิดหน้ายาง ขูดๆนะครับจะมีน้ำยางไหลหรือเปล่าสภาพนี้ เดี๋ยวรอรับชมกันครับผม นี่ครับผมเปิดหน้ายางนะครับ สภาพปีที่แล้วนะครับหน้ายาง ผมกรีดจำแกนนะครับ หน้ายางน่าจะเสียไปแล้วนะครับ และได้ทำการฉีดพ่นน้ำหมักคูเซมนะครับ มาดูนะครับ ใช้มีดขูดนะครับยังกระตุ้น แค่รอบเดียวนะครับแค่ขูดหน้าเปิดหน้าเฉยนะครับ น้ำยางก็ไหลออกมานี่ ประมาณนี้ครับผม ถือว่ามีน้ำยางนะครับถือว่ามีน้ำยาง ให้ดูกันชัดๆนะครับ อย่างน้อยกระตุ้นสัก 2-3 รอบนะครับก็เริ่ม เปิดกรีดมีดแรกนะครับ ในการ กรีดยางแล้วก็ต้องมาเปิดหน้ายางกระตุ้นก่อนนะครับกระตุ้นให้ ต้นเขา รับรู้นะครับ กระตุ้นให้น้ำยางไหลนะครับผม ดูจากสภาพแล้วนะครับน้ำยางไม่น่าไหลนะครับเพื่อนๆหน้ายางจำแกนเลยนะครับ ก็ฉีดพ่นนะครับน้ำหมักคูเซียมไป3รอบนะครับ นี่นะครับน้ำยาง นี่แค่ขูด เปิดหน้านะครับขูดเปิดหน้า นะครับ หนึ่งก็คือปุ๋ยนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่ ต้นนู้นจะเปิดกรีดไปแล้ว ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่ สองฝั่งนะครับแล้วก็ฉีดน้ำหมักคูเซม3รอบนะครับ แล้วก็เปิดกรีด นะครับมีดแรกนะครับ กระตุ้นนะครับกระตุ้นหน้ายางนะครับ สภาพนะครับ ต้นยางนะครับสภาพ กรีด ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับปีที่แล้วนะครับจำแกนนะครับ ไม่สวยนะครับ ต้นนี้ก็เช่นกันครับผม กรีดไม่สวยนะครับ กระตุ้นนะครับเปิดหน้ายางกระตุ้นมีดแรกนะครับ พอมีน้ำยางหยดนะครับ กระตุ้นมีดแรกนะครับ มีปุ๋ย ขี้ไก่นะครับปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ได้กินปุ๋ย ต้นนี้ก็ไม่สวยนะครับ กรีดปีที่แล้วนะครับจำแกนหมดเลยนะครับ เนื่องจากน้ำยางไม่ค่อยไหลผมก็จัดการนะครับ เอาเข้าลึกนะครับจำแกนนะครับ วันนี้ก็บำรุงใหม่นะครับบำรุง ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้พาเพื่อน มาดูนะครับ เปิดหน้ายางนะครับเข้าสู่ฤดูกาล เริ่มกรีดยางครับผม เดี๋ยวมี กระตุ้นมีด2มีด3เดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนให้ดูอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมีดแรกนะครับกระตุ้นเปิดหน้ายางกระตุ้นใหม่นะครับ กระตุ้นให้ยางมันไหลนะครับ มีดแรก หลังจากฉีดน้ำหมักคูเซม สูตรนะครับ เพิ่มปริมาณน้ำยางนะครับสูตรเพิ่มปริมาณน้ำยางนะครับ เคยมีปุ๋ยขี้ไก่นะครับใส่ไว้บริเวณนี้นะครับเนื่องจากปีที่แล้วสภาพ นะครับน้ำยางไม่ค่อยไหลนะครับปีนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูครับผม ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ช่องเกษตรไทยภูด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ